มันชิชินะคะ
แป๊บนึงนะลูกนะ
สามอ๋อ หมดแต่เล่นมันชิชิ
แป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะลุงแก่ลุงตาไม่เห็น
แม่ให้มันชิชิหนูแล้ว
ไปนะ
5 4 3อ่ะวันนี้คุณฟรีนมาร่วมงานเซ็นทรัล SHEPOSSiBLE ค่ะ
ลงแล้ว
ค่ะก็ CENTRAL CHIDLOM ค่ะวันนี้ก็ SHEPOSSiBLE ได้เลยพูดดังๆค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็ฟินเชื่อว่าพลังของทุกคนน่ะมันแบบมีค่ามากๆแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฟินว่ามันเป็นไปได้หมดเลยแค่ลงมือทำอย่างเดียวค่ะ
แต่ปกติเราก็เป็นคนที่แบบมีพลังอะไรในตัวค่อนข้างเยอะไหมพลังงานบวก
บวกอยู่แล้ว
ฟินว่าฟินเชื่อมากกว่า มันเป็นความเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเรา recharge ตัวเองให้มันมีพลังในทุกๆด้านอ่ะฟินว่ามันเกิดขึ้นได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบส่งต่อพลังเนี้ยให้กับทุกๆคนด้วย ใช่ ดีมากเลยค่ะ
อย่างวันนี้แฟนๆก็คือมารับพลังจากเราเยอะมาก
จริงๆจริงๆแฟนๆรับพลังจากฟรีนทุกวัน แล้วพลังแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน <laughs> มันจะเป็นวันที่แบบว่ามีความสุขมากๆ อยากจะอ้อน อยากจะพูดดีๆด้วย บางวันก็อาจจะเป็น feel เพื่อนสาว feel ตลกๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละวันก็จะมีพลังหลากหลาย แต่ว่าทุกคนก็จะได้รับพลังบวกจากฟรีนแน่นอน
Wording ที่เราคิดที่เราเขียนนะคะมันมีแบบเดียวหรือว่ามีหลายแบบ
โอ้ตอนที่กำลังจะ final ออกมาใช่ไหมคะ ก็จริงๆเขียนไว้ หลายอย่างมากๆ ก็เลยแบบว่าเอาคำนั้นมาชนคำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในกระดาษที่ฟินเขียนก็ขีดแล้วก็ค่าเขียนแล้วก็ค่าแต่ว่าหลักๆ คือฟินอยากให้ทุกคน get point ว่าเราคือบ้านของเราเอง อันเนี้ยคือ point หลักๆ แล้วก็ในบ้านมันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็เลยเขียนให้เป็น word สาม word ที่คิดว่าน่าจะครอบทั้งหมดแล้วก็คนอ่านเข้าใจได้ง่าย ๆ ค่ะ
แต่ทั้งหมดออกมากี่ประโยคนะ
สามประโยคค่ะใช่สามประโยค
ขออีกทีได้ไหมคะเนี่ย
ถึงคุณที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งใช่ก็เชื่อว่าแบบทุกคนจะ มีบ้านที่งดงามของตัวเอง แล้วก็อยากให้ใครมาดับแสงสว่างภายในบ้าน แล้วก็หวังว่าจะเป็นสวนดอกไม้ที่งดงามในแบบของคุณเองใช่
คมมาก
อย่างฟรีนในทุกวันฟรีนเติมแสงสว่างให้ตัวเองยังไง
ฟินเติมแสงสว่างทุกวัน ฟินรู้สึกว่าการเติมพลังบวกมันเกิดขึ้นได้จากคนรอบตัว อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตด้วย ความสงบความธรรมชาติ หรือว่าบทความดีๆพอดแคสต์ดีๆ สักอันหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มเราได้เหมือนกัน ครอบครัวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนรอบข้างอ่ะมันคือพลังบวกที่ดีบางทีบางวันอาจจะเกิดจากความสุขเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวัน สมมติว่าเราเดินออกไปแล้วเราเจอท้องฟ้าสวยๆ มันก็เป็นพลังที่ดีนะคะสำหรับหนูใช่
พอมีทางที่ดีเราก็สามารถส่งต่อไปที่แบบ
ใช่ใช่ค่ะพอเราได้เสพอะไรที่เรารู้ว่าเอออันเนี้ยคือความสุขเล็กๆของเรานะในชีวิตประจำวันแล้วพอเรา fulfill กับตัวเองมากๆเรารู้สึกว่าเออเรารักตัวเองมากๆแล้วคนอื่นเขาก็จะรับรู้ได้ว่าเออเนี่ยคือพลังที่ดีของเราเลยแล้ว บางวันฟินก็อาจจะเดินไปแล้วก็แบบเอาเราไม่เคยรู้จักกันวันนี้เสื้อสวยมากเลยค่ะชอบสีผมจังเลยเล็บสวยจังเลยบางคำพูดมันอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจเขาแต่ว่าบางคนเขาอาจจะแบบรู้สึกโอ้ good day ขึ้นมาก็ได้ใช่
อย่างฟรีนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่แบบว่าฟรีนเป็นฝ่ายรับไหมแบบคนที่แบบมาชมฟรีนว่าแบบเล็กๆ
ผู้รับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆ
น้อย
give and take ก็ดีค่ะฟินอาจจะได้รับเยอะมากๆ จากพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยว่าแบบวันนี้ฟินสวยอย่างนั้นอย่างนี้หล่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็กลายเป็นวันดีๆอย่างแบบ ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนอย่างเงี้ยฟินก็จะเข้าไปดูใน Twitter ว่าแบบอ่ะมีพี่ๆมาส่งฝันดีนะมี morning ตอนเช้ามาแบบว่าทำให้รู้สึกว่าฟินมีพลังตรงเนี้ยมันทำให้หนูมีแรงอะว่าแบบโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปทำงานแบบ เต็มเปี่ยมเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว แบบเขาเรียกว่า bad news หรือว่าพลังลบที่มันมากระทบกับเรามีบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างในโลกออนไลน์ประมาณนึงแต่ว่าฟินเชื่อว่าพลังที่ฟินส่งออกไปในโลกออนไลน์มันบวกกว่าแล้ว ก็ ลองดูว่าสิ่งที่มัน control ไม่ได้อะเราก็ไม่ต้องไป take มันมากเราถ้าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เราเองดีกว่าใช่เราก็เอาตัวเองเป็นหลัก
เลือกที่จะไม่เสพไม่อะไรแบบนี้
มากๆ ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ เรารู้ว่าเรา control ตัวเองได้ยังไงอ่ะอันเนี้ยคือ point หลักเลยฟินจะไม่เอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันแล้วก็จะไม่กังวลถึงอนาคตมากเกินไปการอยู่กับปัจจุบันก็ดีนะคะแบบว่าทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นกำลังมีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขกว่าเยอะเลยค่ะ
อย่างเราเรียกว่าภูมิต้านทานสูงได้ไหม
ไม่ได้ฟินว่าภูมิต้านทานของคนเราอะไม่รู้ว่าจุดสูงสุดหรือว่าต่ำสุดอะคืออยู่ตรงไหนแต่ว่าฟินว่า มันต้องรู้วิธีจัดการกับตัวเองว่าเราจัดการ กับความรู้สึกตัวเองยังไงได้บ้างแล้วก็แต่ละคนนะคะอย่างที่บอกว่าแบบเรามีสวนดอกไม้ที่ไม่เหมือนกัน บางคนเขาอาจจะมีการจัดการแบบนี้แล้วจะรู้สึกดีขึ้นบางคนฟังเพลงดีขึ้นบางคนออกไปทำนู่นทำนี่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนอาจจะมีวิธีจัดการไม่เหมือนกันเราก็ห้ามแบบว่าไปบอกให้เขาทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หนูว่ามันอยู่ที่ว่า เรารู้จักตัวเองดีแค่ไหนมากกว่าแล้วเราก็จัดการกับสิ่งนั้นแบบไหน
อาจจะฝากงานนี้
ได้เลยค่ะก็ฝาก She Impossible ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีกระเป๋ามีเสื้อแล้วก็มีโปสการ์ดที่ฟินเขียนเองก็อยากให้ทุกคนเก็บไว้อยากให้ทุกคนได้รับพลังดีๆจากฟรีน อีกหนึ่งคนที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอค่ะใช่ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ขอให้มีวันที่ดีแล้วก็ผ่านไปได้อย่างดีเสมอเลยค่ะก็ ซื้อได้ตอนนี้ทั่วประเทศเลย10สาขาในเซ็นทรัลค่ะ
รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยก็มอบให้มูลนิธิโดยตรงเลยค่ะ
อ่ะเรื่องราวดีๆเราไปเดิน
อัปเดตล่าสุด She Possible ล่าสุด
She possible
ไป Paris Fashion Week
ยา
เป็นไงบ้างคะ
ยาก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม ก็ถึงจะเป็นรอบที่สองนะก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าทุกอย่าง She possible ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะแบบชอบในลุคของ ชีเสิร์ฟหลายเสิร์ฟเลยที่ปารีสใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่ Airport Look เลยแล้วจนวันสุดท้ายก็เกินความคาดหมายไปเยอะเลยค่ะ พี่ๆเขาทำเกินทำถึงทำโอ้ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
น้องฟรีนคะเราไปครั้งนี้ครั้งที่สองนะกับครั้งแรกความรู้สึกมันแตกต่างกัน
เออ
ไม่แตกต่างเลยหนูตื่นเต้นมาก
ตลอด
<laughs> ใช่เพราะว่าฟรีนอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นแฟนคลับของมิสเกเล่อยู่แล้วเลยด้วย เพราะว่าแต่ละโชว์หรือว่าแต่ละความคิดที่เขา create ออกมาหนูตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่เสพงาน art หรือว่างานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ ยอมรับเลยว่าอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกดีใจแล้วก็มัน fulfill มากเหมือนเราได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็อยากดูอีกอ่ะ <laughs> มันสมมติจบโชว์แล้วหนูแบบ ขออีกสักสองรอบได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันยังรู้สึกยังอยากเสพสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ดื่มด่ำมากๆนะช่วงเวลานั้นมันว้าวมัน ไม่คิดว่าถ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเราจะได้ดูโชว์เนี้ยจากที่ไหนอ่ะ เพราะว่ามัน create จริง ๆ แล้วก็ครีเอทีฟมากๆ แบบ ลุคโชว์เพลงที่เขานำเสนอมันแบบ มันตื่นเต้นค่ะ ถึงแม้จะเป็นครั้งที่สอง ก็ตื่นเต้นอยู่ดี
แต่เราไปครั้งที่สองเรามีตำแหน่งเป็น UA ไปด้วย
ค่ะ <laughs> ก็ยินดียินดีเหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณวาเลนติโนมากๆที่ให้เกียรติฟรีนมากๆเลยใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็ enjoy กับการทำงานการ create look ด้วย แล้วก็การได้ใส่เสื้อผ้าในทุกๆ ครั้งเลย เพราะว่า มันเป็นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ สนุกค่ะ ยินดีมาก
อาจจะได้เห็นอีกไหม
มีโอกาสเสมอ เพราะว่า รู้สึกว่า ก็อยากเสิร์ฟอะไรแบบว่าที่มิสเกเล่เขา create มาทุกลุคแหละฟินชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มัน art ดีมันสนุกด้วย
อย่างลุคที่มีจิวก็แบบว่าว้าวอยู่นะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เออเลิศ
เออเลิศเนาะเนี่ยเออ ก็รู้สึกว่ามันมีปากด้วย แล้วก็มีอันเนี้ยหนูว่ามีอะไรอีกที่ she possible ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วก็อะไรอะไรใหม่ๆ ฟินว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แค่แบบว่า หนูว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง ๆใช่
เรียกได้ว่าเราเอาอยู่ทุกลุคเลยใช่ไหม
อันนี้พูดไม่ได้อะสิ
ไม่แต่แฟนๆชมนะว่าสวยทุกลุค
ต้องให้คนอื่น ต้องให้คนอื่นพูดใช่ไหมคะ
สวยทุกลุคเอาอยู่ทุกลุคไม่ว่าอะไรพี่ฟรีนเอาอยู่หมด
โอ้ยข อบคุณมากเลยค่ะ ก็จะรู้สึกดีใช่ ก็คิดว่าทุกลุคที่รู้ว่าตัวเองจะได้ใส่ก็พยายามแบบว่า create ให้ออกมาก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมของฟรีนด้วยทั้งช่างหน้าช่างผมเลยผู้จัดการแล้วก็ทีมก็ ทุกคนเก่งหมดเลยใช่ก็ส่งหน้าส่งผมผมส่งชุดชุดอะไรว่าไปเลย
แต่ครั้งนี้มันได้ปลดล็อกอะไรบ้างไหมฟรีนอย่างที่ฟรีนบอกว่าอาจจะกลัวการใช้ภาษาอังกฤษก็ไปเรียนเพิ่มมันมีการปลดล็อกเกิดขึ้น
ก็ฟรีนรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นแหละถึงแม้ว่ามันก็จะยังมีความประหม่าความตื่นเต้นอะไรที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ฟรีนคิดว่า มั่นใจก็สามารถทำได้แค่ลงมือทำฟรีนก็เคารพตัวเองประมาณนึงแล้วว่าเฮ้ยเราดีว่ะที่ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่มันเหมือนเราอยู่ใน safe zone แล้วเราก้าวออกไปนอก safe zone ตัวเองแล้วมันได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็ต้องขอบคุณตัวเองมากๆค่ะ
ได้เดินแบบด้วยใช่ไหม
แล้วปกติ
ได้เดินแบบ
ได้เดินแบบด้วย
ได้ดู
อ๋อที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเดินแบบก็อู้ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เดินแบบแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยจริงๆก็ชอบค่ะพอ เวลาที่เรามีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างเวลามันผ่านไปเร็วมาก <laughs> แล้วพี่รู้สึกว่าณช่วงเวลาที่เดินอยู่บนนั้นน่ะมันเร็วมากๆแล้วก็รู้สึกอุ้ยอยากทำอีกแล้วก็อยากได้ลองทำอะไรใหม่ๆอย่างนั้นอีก
เตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้แทบจะ ตอนนั้นจำได้ว่า ไม่ได้มีการซักซ้อมอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นบิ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 นแล้วก็
พอไปถึงก็เริ่มเลย
ไปถึงก็คือ หน้าส่งผมผมส่งชุดทุกอย่างคือพี่ๆทีมเก่งเหมือนกันแล้วก็ณช่วงเวลานั้นเตรียมสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วในบ้านเราจะได้เห็นเดิน
อะไรนะคะ
ในบ้านเราจะได้เดิน
ในบ้านก็ ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าก็ยินดีนะคะอยากเดินใช่
แฟชั่นเมืองไทย
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนเดินแฟชั่นค่อนข้างบ่อยแล้วแบบสายแฟชั่นเยอะใช่ไหมปกติเราเป็นคนชอบแบบของหรูหราไหม
ครับ ของหรูหรา
ใช่ของแพงเออของ luxury อย่างเงี้ย
สะสม ของ luxury กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่าง
อ๋อ จริงๆฟินว่ามันเป็นแฟชั่นอะอยู่ที่ไหนก็ได้หนูว่ามันอยู่ที่การเลือกของตัวเราเองว่าแบบเออเราชอบอะไรหรือว่าเราอยากใส่อะไรหนูว่ามันอยู่ที่ความชอบของตัวเราเอง taste ของเรามากกว่าว่าเราพอใจในสิ่งไหนอันเนี้ยใช่ค่ะ
หนูมีซื้อของแพงๆใช้
บางที
เออมีซื้อของแพงใช้บ้างไหมแบบแพง
บ้างไหม สะสมอะไรอย่างนี้
ไม่
มากๆเลย
ไม่ค่อยซื้อปกติขี้งกอยู่ประมาณนึง ใช่เก็บเก็บไปทำอย่างอื่นใช่เอาไปต่อยอดอย่างอื่นใช่
อ่ะ
เออ
ประมาณนึงส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะมีแบบพี่ๆแฟนคลับซื้อให้ก็น่ารักมากๆค่ะใช่
อ๋อแต่ถ้าให้เราแบบว่า ซื้ออะไรใหญ่ๆโตเองนี่เราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ซื้อใหญ่ๆโตเป็นในส่วนของบ้านเป็นในส่วนของรถอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยได้
เออซื้อไปแล้ว
ใช่ซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบว่าเป็นเป้าหมายเป็นความฝันอะไรประมาณนึงก็เล็กๆของหนูแหละค่ะใช่เล็ก
อัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงจริงตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ๆเรื่องบ้าน โอ้ ตอนนี้เดี๋ยวน่าจะได้คุยกับพี่ๆ interior อีกวันหนึ่งแล้วก็จะน่าจะเริ่มลงมือปฏิบัติการรื้อบ้านของหนูให้เป็นเหมือนในที่ออกแบบแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่ม เหมือนจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นใน process ของการคุยทั้งหมดใช่ว่าแบบเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนแบบแปลนปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยบาบาบาที่ละเอียดอ่อนมากๆเรื่องบ้านคือยิ่งใหญ่เหมือนกันแต่ว่าฟินก็มีความสุขที่แบบว่าได้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่ามันครบ process ที่แบบพร้อมอยู่ก็คงจะมีความสุขเหมือนกัน
มัน error ระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วคะ
ยังไม่ error เลยเพราะว่ายังอยู่ใน process ที่ฟินคิดว่า ไม่ได้รีบร้อนอยากให้แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปในแบบที่เราอยากให้เป็นดีกว่าค่ะ
แต่ว่างบอยู่ในงบแน่นอน
เออ
บานปลายไหม
อันนี้ อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
ส่วนมากเขาจะ
ส่วนมากจะบานนะ
ส่วนมากเขาจะเจอปัญหาบานปลายกันเนาะ
เออเออ
ก็อันนี้ไม่ได้ตั้งไว้แต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบว่า ไว้วางใจ interior ก่อนตอนนี้ใช่ให้พี่เขาจัดการแล้วค่อยเรามาดูกันว่าแบบอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นหรืออะไรมากน้อยยังไงก็เดี๋ยวเราคุยกันได้
เออ แล้วเราไว้วางใจตัวเองไหมเพราะว่าส่วนมากเขาจะชอบแบบอุ้ยอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีเออจะไปเรื่อย
พอมันเริ่มขึ้นกำแพงแล้วไอ้นั่นอยากมีไอ้นี่อยากได้
ฟินก็ไว้วางใจตัวเองประมาณนึง <laughs> ฟินว่าฟินก็เชื่อในสิ่งที่ฟินเลือกเสมอว่าเออถ้าสิ่งนี้ดีก็จะดี
ๆเออ
ใช่ก็ไว้วางใจอยู่ประมาณนึงค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องบ้านนี่เราชอบมุมไหนของบ้านเราอยากตกแต่งอะไรเป็นพิเศษ
อู้ฟินชอบที่ฟินอธิบายให้พี่ interior ฟังก็ชอบทั้งหมด ของตัวบ้านเลยเพราะว่าใช่เพราะว่ามันคือการเอาตัวตนของฟินออกมาอยู่ในบ้านเลยหลังนี้ที่ฟินกำลังทำแล้วก็รู้สึกว่า
แต่
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆดูให้แฟนคลับดูแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันคือ taste หนูเลยมันคือฟรีนสโรชาเลยแน่นอน
เออ อ่า
อ่ะก็รอติดตามกันเนาะ
มา มาอัปเดตหน่อยเป็นไงจะเรียกได้แล้วเต็มที่ว่าคุณลม
อ่ะอัปเดตหน่อยซีรีส์เราเป็นไงบ้าง ต้องเรียกผู้หมวดเรื่องเลยนะ
เดาไม่ออกเลยมั้ง <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างดูยังคะ
เออดีค่ะเก่งมากยิงปืนแบบปังปังปังเลย
ดีค่ะ หน้าเซตเลยค่ะ
เออ
ไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นก็รับหน้าเซตแล้วก็ ดีที่พี่ผู้กำกับแล้วก็ผู้ช่วยตรงนั้นทุกคนเก่งแล้วก็เรา support กันและกันใช่ก็แทบจะไม่มีเวลา เอาคิวไปทำอะไรเลยอ่ะพอแบบว่าได้ทำก็ต้องเต็มที่
ก็มันก็มีความบูเล็กๆเราเป็นยังไงพอแบบรอบนี้มัน
ยากเหมือนกันนะใช้ปืนมันก็ต้องมีจังหวะที่แบบ
เออ
จังหวะการถือจังหวะการจะยิงหรือการเขาเรียกว่าอะไรโดนกระชากต่อสู้กับผู้ละความแน่วแน่ที่มันแบบมันยากตรงที่มันไม่มีบทพูดด้วยแล้วมันต้องใช้สายตาประมาณหนึ่งในการแบบว่าทำให้คนดูรู้ว่าเออเรากำลังสื่ออะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเริ่มชินการจับปืนหรือยังช่วงนี้
ก็ยาก ก็คิดว่าไม่ชินแต่ก็ต้องชิน
เออแต่รอบนี้เราได้แบบพลิกมาเลยนะจากที่เคยแบบอย่างคุณสามก็จะมีความแบบ
<laughs> ค่ะ
โมโหนิดนึงเกี้ยวกาด
อ่า
ปิ่นร้องไห้รอบนี้มาแบบบู๊เลยสานฝันเลยป่ะพี่ฟรีน
รอบนี้ สานฝันใคร
สานฝันตัวเองไง
สานฝันแฟนคลับหนูว่า
ไม่แฟนๆจะได้ใช้คำไหมว่าพี่ฟรีนหล่อมากได้เต็มที่แล้วเลย
สานฝันแฟนคลับ มันอยู่ที่ inner เออ
เออ
ฟินว่า คือฟินเวลาทำงานอะไรฟินก็จะแบบวาง character ให้มันอยู่ใน inner ตัวเองอะว่าแบบอ๋อวันนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยฟินว่าสานฝันแฟนคลับประมาณนึงเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ฟินหล่อมากแต่ฟินปวดหลังมาก จ้ะ
นี่มันต้องถ่ายสองเรื่องพร้อมกันเหรอคะน้องฟรีนถ่ายสองเรื่องปะ
หมายถึงกำลังจะถ่ายทำเหรอคะ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่แน่ใจว่า process นั้นมันกำลังอยู่
จะเสร็จหรือยัง
ในขั้นตอนไหนใช่ แต่ว่าถ้าคิดว่า ถ่ายพร้อมกันก็ต้องวาง character ดีๆเลย เพราะว่าเครเนียมกับหมวดวายโยนี่เขาก็มีความ
ใกล้
character ใกล้เคียงกันใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบคนนี้จะมีความวิชาการกว่าชอบใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้การต่อสู้ได้ประมาณนึงแต่ว่าผู้หมวดวายโยนี่เขาน่าจะแบบ เป็นตัวเต็งเลยอ่ะตัวแบบว่าทำได้ดีเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแนววิทยาศาสตร์ เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆบ้านอื่นด้วยเป็นยังไงวะ
สนุกมาก
เออ
ในกองก็ทำตัวตลกกันไปวันๆเลยค่ะ
เออ
ใช่
เอาที่พูดได้อะได้ทำงานกับคุณน้ำหนึ่งเป็นยังไงบ้างอะพี่ไฟ
น้ำหนึ่งเนย เขาดูไม่ค่อยพูด เท่าไหร่นะคะหรือไม่รู้ว่าแบบว่าอาจจะ
เออ
หรือว่าเขาพูดไม่ทันเราหรือเปล่า
เป็นการ อาจจะ
หรือเป็นเพราะ
อ้าวอาจจะใช่ <laughs> อาจจะใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกก็เลยแบบว่าไม่ได้พูดคุยอะไรกันเยอะแต่ว่ามวลรวมมันน่ารักแล้วก็สนุกณช่วงเวลาที่ถ่ายทำก็มีพี่ๆบ้านอื่นด้วยก็
อืม
สนุกค่ะ
แล้วในทีม8 คนเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ
หมายถึง
เราอยู่ลำดับเราเป็นพี่ใหญ่หรือว่าเราเป็น เพราะเบกกี้เขาจะจอมเป็นน้องเล็กไม่ใช่เหรอ
อ๋อตอนนั้นเหรอหนูว่าหนูอาจจะเป็น ลำดับที่สามที่สี่
เออ
ดีกว่า เป็นน้องเล็กบ้างเป็นมักเน่บ้างดีกว่า
เอออยากเป็นน้องเน่เหรอ
อยากเป็นมักเน่ให้พี่ๆเขาให้พี่ๆเขาเลี้ยงบ้าง
อ๋อแล้วเราพอ spoil ได้ไหมอีกสองคนแบบเป็นยังไงได้เจอแล้ว
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
พี่ดินพี่น้ำของเราเป็นยังไง
ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ
เออ
ใช่
มันพูดมากไม่ได้ใช่ไหม
มันพูดฟังไม่ได้แม่เดี๋ยวโดนหยิกหลังอะดีแต่ว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะใช่เดี๋ยวมันจะอีกแป๊บเดียวเองก็น่าจะได้รู้แล้ว
แต่เรียกว่าเรื่องนี้เขาบอกว่าทุ่ม Idol Factory ทุ่มทุนสุด
แต่ละอย่างแต่ละเขาเรียกว่าอะไร location prop ทุกอย่างอะหนูว่ามันก็ ก็สม
แฟนๆบอกว่ารถประจำตัวของแต่ละคนนี่ก็คือสุดเหมือนกัน
โอ้หนูแทบไม่กล้านั่งเลย
<laughs>
แทบไม่กล้าเปิดรถเปิดกระจกเลยกลัวพัง
เอ้ยแต่เรามีประสบการณ์มาแล้วนะตอนทฤษฎี
ก็มีประสบการณ์แต่ว่าอันนี้มันห่างหายไปนานแล้วก็เอาใหม่ค่ะแล้วก็จริงๆก็อยากทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่ากลัวพังเหมือนกันค่ะ
<laughs> ไปในรถเขาเหรอคะ
ใช่รถเขาค่ะไม่ใช่รถหนู
เออ
อ่ะขออนุญาตพูดถึงเรื่องเพลงของเรา
อืม
เป็นยังไงคะเพลง Girlfriend
Girlfriend ก็เป็นเพลงที่แต่งให้กับแฟนคลับตั้งแต่ วันเกิดปีแรกเลยมั้งคะ2 ปีใช่แล้วก็ได้ official แล้วก็ดีใจมากๆคิดว่าแฟนคลับน่าจะรอคอยฟินก็เป็นหนึ่งในคนนั้นเหมือนกันใช่น่าจะได้ใช้กันแล้วแล้วก็ได้ฟังกันแล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีซิงเกิลใหม่
พูดไม่ได้หรอกค่ะพี่จี้
เออแต่ว่าเพลงคู่มาแล้วนะ
ได้ไหมครับ
เพลงคู่เป็น cover น่ารักน่ารักเดี๋ยวนี้ค่ายเขาให้เรา cover อะไรอย่างนั้นก็
เออ
เพลงใหม่ก็ต้องรอติดตามว่าเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้ ไม่
ใกล้แล้วแหละ
มันจะใกล้ไหมมันจะอยู่ในไหนไหม
ไม่รู้ ไม่รู
มันจะไปโผล่ในอีเวนต์ไหนไหม
้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
แล้วตอนนี้เตรียมตัวพร้อมกับคอนเสิร์ต30 มีนานี้เราหรือยัง fan meet เรา
ก็ คอนเสิร์ตก็กระชั้นชิดมากเพราะว่าเพิ่งบิน3ประเทศแล้วก็เดี๋ยวน่าจะช่วงเนี่ยสัปดาห์หน้าก็จะเป็นช่วงที่แบบ
ซ้อมแล้วใช่ไหม
ซ้อมแล้วแล้วก็ แฟนๆน่าจะได้รับความน่ารักจากคอนเสิร์ตนี้ค่ะเพราะว่าแต่ละเพลงที่พี่ๆเลือกก็น่ารัก
มันจะมีการละคร comeback มาอีกไหม ชัวร์อันนี้มาเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เออสักหน่อยไหมการละครมันถูกเรียกร้องบ่อยๆนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรบ้างในโชว์ใช
แต่ว่าเห่ลืออีกอาทิตย์นึงเราก็ ทุ่มซ้อมเต็มที่
อาทิตย์เดียว
เต็มที่เลยอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการซ้อมคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
ถ้าพี่ฟรีหายไปก็คืออยู่บนเวที stage
อาจจะอยู่ห้องซ้อมใช่บนเวทีก็ด้วยจ้ะ
โอเค
แม่ขำอะไรจ๊ะ
ให้แฟนๆให้แฟน
ให้แฟนๆเราติดตามเนาะ
ก็ให้แฟนๆเราติดตามแล้วก็มีบัตรหรือยังก็สามารถซื้อบัตรได้นะจ๊ะ
เออ 36โปรเจกต์
ใช
ได้ยินเพ่ลงใหม่บนเวทีด้วย
แม่อย่าพูดอย่างนั้นเขากดดันหมด
เออ
เขากดดัน
เขา ทีมงานหรือเราใช่ไหม
เราแม่อย่าไปพูดอย่างนั้นใช่อะไรจะเกิดก็เกิดจ้ะ
เออ
เออ
อ่าโอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรจะเกิดก็เกิด
อะไรจะเกิดก็เกิดได้เลยจ้ะ
หนึ่งสอง ไม่ครับ
นี่ค่ะน้องฟิล์มวิดีโอนะโอเคหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ